วันนี้ผมจะพาไปชมคอนโดติดชายหาดจอมเทียนนะครับ คอนโดนี้มีชื่อว่าคอนโด Coconut Beach จอมเทียนครับ เป็นอาคารสูง สิบเก้า ชั้น สำหรับโครงการนี้นะครับ เป็นคอนโด high-rise นะครับ ตัวห้องนี้จะมีแค่ สอง ห้องต่อ หนึ่ง ฟลอร์นะครับ ขนาดพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร Master Bedroom คือเห็นวิวทะเลเต็มๆแบบนี้เลยครับทุกคน ชายหาดจอมเทียนจะมีการปรับใหม่นะครับ มีการถมทรายนะครับทำให้ชายหาดกว้างและสวยมากๆ ด้วยขนาดพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร เลยทำให้ห้องนี้มีความกว้างสุดๆครับ มองเห็นวิวทะเลรอบด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบางเสร่และฝั่งพัทยาครับ ตัวห้องนอนนะครับ จะทำให้เรามองเห็นวิวทะเล sunset เต็มๆเลย สำหรับห้องนี้จะมีครัว สอง แบบนะครับ คือครัวแบบยุโรปและครัวแบบไทยนะครับ ห้องนอนที่ สอง ก็เห็นวิวทะเลเช่นกันครับ และก็ห้องนอนที่ สาม จะเป็นแบบนี้ครับ Facility ที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งมองเห็นวิวทะเลเต็มๆเช่นกันครับ เดินไปหาดเพียงหนึ่งนาทีครับ Sunset สวยมากๆทุกคน ใครอยากชมห้องนี้ติดต่อวินได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ